ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ ค่ะวิชานี้นะคะก็จะเป็นวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะที่ที่เรียนกับครูเบลนะคะ ค่ะวันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนคณิตศาสตร์ พวกเราทุกคนนะคะในชั้นป .ห้า ทีนี้ ก่อนที่เราจะปิดโรงเรียนไปเนี่ยเราเนี่ยได้เรียนเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนแล้วใช่ไหมคะว่าเราจะสามารถเปรียบเทียบเศษส่วนกันได้อย่างไรนะคะ อ่ะเพื่อไม่เป็นการลืมนะคะคุณครูจะพาทบทวนนะคะสิ่งเดิมที่เราเรียนไปก่อนนะคะการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ เช่น สองส่วนสาม และหนึ่งส่วนหกใช่ไหมคะอ่ะ เราสามารถเปรียบเทียบกันได้เลยไหมคะนักเรียน ได้เลยไหมระหว่างสองส่วนสามกับหนึ่งส่วนหก ได้เลยไหมคะ อ่ะข้อนี้ยังไม่ได้นะคะเพราะว่าในการที่จะ สามารถเปรียบเทียบกันได้นะคะเราจะต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อนใช่ไหมคะลืมหรือยังเอ่ย อ่ะข้อนี้นะคะ ข้างล่างของตัวแรก ส่วนเป็นสาม ส่วนอีกตัวส่วนเป็นหกใช่ไหมคะเราไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้เราจะต้องทำให้มันหน้าตาส่วนข้างล่างเหมือนกันก่อน ทีนี้สิ่งที่ครูพูดคำที่ครูพูดครูจะชอบใช้คำว่าแปลงร่างใช่ไหมคะนักเรียนอ่ะข้อนี้เรามาดูว่ามีตัวใดที่สามารถแปลงร่างไปให้เหมือนอีกตัวได้หรือไม่นะคะ ข้อนี้อะไรแปลงร่างเป็นอีกตัวได้คะ อ่ะโอเคนะคะเลขสามนะคะส่วนสามตรงนี้เราสามารถแปลงสามเนี่ยให้กลายเป็นหกได้นะคะโดยการคูณเข้าใช่ไหมคะนักเรียนอ่ะนักเรียนก็จะเอาสองส่วนสามมา เวลาเราหยิบมาเราหยิบมาทั้ง ทั้งตัวเศษและตัวส่วนเลยนะคะทีนี้นักเรียนก็มาดูว่าสองส่วนสามข้างล่างส่วนสามเนี่ยจะแปลงให้เป็นสองอ่าจะแปลงให้เป็นหกใช่ไหมคะก็หาว่าสามคูณอะไรได้หก สามคูณอะไรคะ สามคูณสองค่ะสามคูณสองเป็นหกนะคะอ่ะทีนี้ถ้าเราคูณสองด้วยตัวข้างล่างเราก็ต้องคูณสองด้วยตัวข้าง บนด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะแปลงร่างนะคะตัวนี้นะคะที่มันเป็นส่วนสามให้กลายเป็นส่วนหก เราจึงหามาว่าอะไรที่มันคูณกับสามแล้วมันจะได้เป็นหกซึ่งได้เป็นสองนะคะเพราะว่าสามคูณสองเป็นหกถ้าเราคูณข้างล่างเราก็ต้องคูณข้างบนด้วยนะคะ ทีนี้เราก็จะได้จำนวนใหม่นะคะสองคูณสองเป็นสี่ สามคูณสองเป็นหกอ่ะจะได้แล้วว่าไอ้สองส่วนสามเนี่ยแปลงร่างเป็นสี่ส่วนหกใช่ไหมคะจากนั้นเราก็จะสามารถเทียบกันได้ อ่ะระหว่างสี่ส่วนหกกับหนึ่งส่วนหกส่วนเท่ากันแล้วนักเรียนสังเกตเห็นไหมอ่ะมันเป็นหกกับหกเหมือนกันแล้วพอส่วนเท่ากันนักเรียนก็เอาข้างบนเทียบกันเลยสี่มากกว่าหนึ่งดังนั้นใส่เครื่องหมายมากกว่าแบบนี้นะคะอันนี้เป็นการทบทวนความรู้เดิมนะคะกลัวนักเรียนจะลืมไปก่อนอ่ะทีนี้มาดูตัวอย่างที่สองตัวอย่างที่สองนะคะอ่ะถ้าเป็นโจทย์แบบนี้อ่ะเขาให้เปรียบเทียบว่าหนึ่งส่วนสามกับสองส่วนสี่จำนวนใดมากน้อยกว่ากันนะคะในการเปรียบเทียบเศษส่วนอ่ะแปลงร่างค่ะนักเรียนนักเรียนดูก่อนว่ามีตัวใดที่สามารถแปลงร่างไปให้เหมือนเพื่อนได้ไหมอ่ะสามเนี่ยแปลงร่างให้เป็นสี่ได้ไหมคะสามคูณอะไรได้สี่มีไหมสาม หนึ่ง สาม สาม สอง หกแล้วนะคะแสดงว่ามันไม่มีสามที่คูณอะไรแล้วได้สี่เลยนะคะดังนั้นเรานะคะจะแปลงร่างโดยจะต้องแปลงทั้งตัวนี้และแปลงทั้งตัวนี้อ่ะคุณครูจะเขียนมาก่อนนะคะอันนี้ทบทวนความรู้เดิมนะคะนักเรียนปิดเทอมนานเดี๋ยวลืมนะคะอ่ะเราจะเขียนมาทั้งสองตัวเลยตัวแรกเราจะแปลงร่างตัวที่สองเราก็จะแปลงร่างเหมือนกันเพื่อให้ส่วนข้างล่างเนี่ยมันเป็นจำนวนเดียวกันอันนึงสามอันนึงสี่มันยังไม่เป็นจำนวนเดียวกันใช่ไหมคะโอเคทีนี้แล้วแปลงร่างทำยังไงคะคุณครูอ่ะนักเรียนดูสามเนี่ยให้ถ้าตรงนี้เป็นส่วนสามใช่ไหมคะให้นักเรียนเอาตัวตรงข้ามสามอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะจำนวนตรงข้ามส่วนของมันก็คือเลขสี่ใช่ไหมคะเราจะคูณด้วยสี่เข้าไปถ้าคูณข้างล่างต้องคูณข้างบนทีนี้สองส่วนสี่ สองส่วนสี่อีกจำนวนหนึ่งจำนวนตรงข้ามส่วนของมันก็คือเลขสามใช่ไหมคะเราจะเอาเลขสามคูณเข้าไปอ่ะนักเรียนงงไหมคะอันนี้ความรู้เดิมนะอ่ะพูดง่ายๆก็คือเราจะคูณด้วยอีกตัวหนึ่งตรงฝั่งตรงข้ามมันถ้าตรงนี้เป็นหนึ่งส่วนสามก็ต้องคูณด้วยเลขสี่เข้าไปส่วนตรงนี้ถ้าเป็นสองส่วนสี่เราก็ต้องคูณด้วยเลขสามเข้าไปนะคะนี่มันก็จะเกิดการแปลงร่างทั้งสองตัวเพื่อให้มันส่วนเท่ากันอ่ะเอาไปหนึ่งคูณสี่ได้สี่ส่วนด้วยสามคูณสี่เป็นสิบสองนะคะตอนนี้หนึ่งส่วนสามแปลงร่างเป็นสี่ส่วนสิบสองแล้วส่วนข้างล่างนะคะสองคูณสามเป็นหก สี่คูณสามเป็น สิบสอง นะคะ อ่ะตอนนี้สองส่วนสี่ได้แปลงร่างกลายเป็นหกส่วนสิบสองแล้วนะคะ ทีนี้เราจะเอามันมาเทียบกันอ่ะหนึ่งส่วนสามก็คือสี่ส่วนสิบสองเอามาเทียบกับสองส่วนสี่ก็คือหกส่วนสิบสองใช่ไหมคะอ่ะสังเกตว่าส่วนข้างล่างเท่ากันและเรียบร้อยก็คือเลขสิบสองถ้าส่วนข้างล่างเท่ากันแล้วให้นักเรียนนำตัวข้างบนไปเทียบกันสี่มันต้องน้อยกว่าหกอยู่แล้วดังนั้นต้องใส่เครื่องหมายน้อยกว่าค่ะ อันไหนน้อยกว่าตัวแหลมจะถูกจะถูกอ่าจะถูกตัวแหลมจิ้มนะคะ อันไหนมากกว่าก็คือตัวที่อ้าปากนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ เป็นความรู้เดิมเลยนะคะ นักเรียนคุณครูสอนแล้วในห้องเรียนนะคะหนึ่งคือการแปลงร่าง ถ้ามีตัวเดียวถ้าแปลงร่างไปหาได้ก็แปลงแค่ตัวเดียว แต่ถ้าอันที่สองมันไม่มีตัวที่สามารถแปลงร่างไปหากันได้ สามไม่สามารถแปลงเป็นสี่หรือสี่ไม่สามารถแปลงเป็นสามได้นะคะ เราจะต้องแปลงร่างมันทั้งสองตัวเลย โดยการเอาจำนวนตรงข้ามมาคูณนะคะ แล้วค่อยเทียบ โอเคค่ะ ทีนี้ก็จบการเปรียบเทียบเศษส่วนแล้วใช่ไหมคะอ่ะคุณครูจะสั่งงานนักเรียนนะคะ ในเล่มแบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตป .ห้า นะคะ เล่มหนึ่งนะคะ อยู่กับนักเรียนทุกคนแล้วนะคะ สั่งนะคะให้ทำหน้าที่สองนะคะ หน้าที่สอง การเปรียบเทียบเศษส่วนให้นักเรียนเขียนวิธีทำมา อย่างเช่นข้อหนึ่งส่วนมันไม่เท่ากันใช่ไหมคะ อันนึงเลขสาม อันนึงส่วนเลขเจ็ด เราจะแปลงให้มันส่วนเท่ากัน สามแปลงร่างเป็นเจ็ดได้ไหมสาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สามไม่สามารถแปลงร่างให้เป็นเจ็ดได้ แสดงว่าเราจะต้องแปลงร่างมันทั้งสองตัวนะคะ เหมือนตัวอย่างที่สอง ข้อนี้ก็เช่นกันนะคะ ถูกห้าไม่สามารถคูณอะไรแล้วเป็นแปดได้ เราก็เลยจะต้องหยิบมันมาแปลงร่างทั้งสองตัวนะคะ ส่วนข้อสามก็เหมือนกันค่ะ ข้อสี่ก็เหมือนกันนะคะอ่ะทีนี้นักเรียน นักเรียนสังเกตได้ว่าข้อสามและข้อสี่เนี่ย มันจะมีจำนวนแบบนี้นะคะ ซึ่งเราจะเรียกว่าจำนวนคละจำนวนคละนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะเอามาเปรียบเทียบกันได้ นักเรียนจะต้องทำจำนวนคละให้เป็นจำนวนเศษส่วนแบบนี้ก่อนนะคะ ทำยังไงคะครูจะพาทำตัวอย่างข้อนี้นะคะ เช่นสองเศษเจ็ดส่วนเก้า สองเศษเจ็ดส่วนเก้าให้เป็นจำนวนคละได้ยังไงอ่ะนักเรียนท่องตามครูนะ กลางคูณล่างบวกบน ส่วนตัวเดิม กลางคูณล่างบวกบน เศษส่วนมันจะมีจำนวนสองจำนวนใช่ไหมคะ แบบนี้อ่ะให้นักเรียนเอากลางตัวนี้อยู่กลางเนาะ กลางคูณล่าง กลางคูณล่างบวกบน สองคูณเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกอีกเจ็ดเป็นยี่สิบห้าค่ะ อ่ะ กลางคูณล่างบวกบนนะคะได้ยี่สิบห้าส่วนละส่วนยังไงส่วนตัวเดิมค่ะ มันเป็นเลขเก้าใช่ไหมคะเราก็จะได้เลขเก้าทีนี้เวลานักเรียนเปรียบเทียบนะคะ นักเรียนก็จะได้เป็น สิบเอ็ดส่วนสี่นะคะ เปรียบเทียบกับอะไร เปรียบเทียบกับ เอาตัวที่แปลงร่างมาคือ ยี่สิบห้าส่วน เก้านะคะ แล้วค่อย เอาไปเทียบเหมือนตัวอย่าง นี้นะคะ วิธีทำจะแบบนี้เลย หยิบมาแปลงร่าง หยิบมาแปลงร่าง แล้วก็เทียบกันว่าอันไหนมาก อันไหนน้อยกว่านะคะ การบ้านนะคะ การบ้านคณิตศาสตร์ป.ห้า นะคะ ให้ทำหน้าที่สองนะคะ การเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ มีทั้งหมดสี่ข้อนะคะ ให้นักเรียนทำวิธีทำนะคะ ด้วยความเรียบร้อยนะคะ ไม่เอาเละเทะนะคะ นักเรียน โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เจอกันต่อไปในบทเรียนถัดไปค่ะ